แขนซ้ายกูเนี่ยที่แม่งดำๆนะกูไปจุ่มลาวามานะ
ว้าว
เชื่อไหม
ไม่ร้อนเหรอ
พี่จุ่มยังไงอ่ะ
ก็จุ่มลงไปทั้งแขนเลย
นั่น
แล้วทำไมมือพี่ไม่ด
ก็ดำแค่แขนไงกูจุ่มแขนกูไม่ได้จุ่มมือ นี่กูกูเล่าให้พวกมึงฟังนะวะเรื่องแขนขวากูเนี่ย
แขนขวาเป็นไรครับ
ำแขนขวา
ใช่ไอ้แขนซ้ายกูเนี่ยทั้งแขนซ้ายทั้งแขนขวาเนี่ย
เอาแขนซ้ายก่อนนะ
ยังอ่ะพี่ไม่เคยลอง
แขนซ้ายกูเนี่ยที่แม่งดำๆนะกูไปจุ่มลาวามานะ
ว้าว
เชื่อไหม
ไม่ร้อนเหรอ
พี่จุ่มยังไงอ่ะ
ก็จุ่มลงไปทั้งแขนเลย
นั่น
แล้วทำไมมือพี่ไม่ดำ
ก็ดำแค่แขนไงกูจุ่มแขนกูไม่ได้จุ่มมือ
อ๋อแบบอ๋อแบบ
ไม่กูพับ
ตะแคงลงแบบ
เอียงอ่ะ
กูกูพับกูพับแขนเอ้ยกูพับ
ใช่ใช่
อ่า
มือเก็บก่อน ใช่ เห็นไหม มันมีเรื่องราว
แต่ละ
ส่วนขาแขนขวากู
แขนซ้าย ขวา
ขวาดิใช่ปะล่ะ
เออขวาขวา
ขวา
เออเห็นไหม
ใช่ใช่
มันอันนี้มันเป็นแบบพุกพองเป็นหนอนอะ พอดีว่าตอนนั้นกูไปล่าหมีกับพี่ตัดมา สองคนสมัยวัยรุ่นเลย วัยรุ่นอยู่บนนู่นน่ะแถวหนองประบู่กับพี่ตัดอะก่อนที่จะเดินเข้าเมืองเคเคกันสองคนอะ เรื่องมันนานมาแล้ว พี่ตัดน่าจะลืม
แถวบ้านผมไหมหนองประบูเลย
กูจำได้คนเดียวพี่ตัดน่าจะลืมกูจำได้คนเดียวเว้ย พอดีว่ากูกับพี่ตัดอะไปเย่อกับหมีมา พี่ตัดก็ล่อหมีให้แต่พี่ตัดโดนหมีตบก่อน มึงเห็นไหมที่เขาแบบ ความรู้สึกเขาแบบเหมือนแบบว่าขึ้นขึ้นลงลง
อืม
เก็ตลมป่ะพอพี่ตัดอะแกต้องกิน น้ำอมฤต เพื่อดับเชื้อใช่
อ่า
ดับเชื้ออะไรครับ
กู ดับเชื้อเอ่อโรคแบบ รุนแรงของเขาอะพี่ตัดอะ ถ้าเกิดเชื้อแกขึ้นมาปุ๊บแกจะรุนแรงมากเลยรู้จักปะคือรุนแรงแกแกจะแบบแกจะไม่กลัวอะไรเลยแกจะทำอย่างเดียวเลยเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมเคยเห็นอาการนี้ของพี่ตั๊ดไหม
อ๋อเคยเคยเคย
<laughs> เสร็จแล้ว กูก็ไม่รู้จะฆ่าหมียังไงกูเลยเอาแขนขวากูเนี่ยทะลวงเข้าไปบีบหัวใจของหมี แต่นี้มันก็จะสิบแปดบวกหน่อยนะ แต่กูไม่ล้วงทางหน้าอกนะ
โอเคไม่ต้องบอกว่าตรงไหนโอเคโอเคไม่ต้องบอกตรงไหนก็ได้
ใช่ จังหวะนั้นแหละจังหวะที่กูดึงออกนั่นแหละ เชี่ย
อ่า
แม่งขมิบ
ครับ
รู้จักไหมหมีขมิบ
ไอ้เหี้ยกูว่าลาวายังดูดีกว่าเยอะเลย
อ๋อ
เข้าใจไหมหมีขมิบแล้วมันก็เลยเป็นบาดแผลที่แขนขวากูเห็นไหม
อ่า
เห็นปะมึงเห็นรอยไหม
จุ่มลาวาไม่เป็นอะไร โดนหมีขมิบเป็นรอยแผล โอเค
ไอ้เหี้ยหมีมันโหด เข้าใจหรือเปล่า
โอเค
เหี้ยหมีมันมีเขี้ยวไอเลออนมึงเข้าใจไหมเนี่ยนึกภาพออกปะเนี่ย เดี๋ยว
ไม่ไม่ค่อยอ่ะ
เดี๋ยวพี่วาดภาพให้ดูไหมล่ะ
เออไม่ต้องหรอก ไม่ต้อง ไม่ต้องรู้หรอกทั้งที่
เดี๋ยวเดี๋ยวลองวาดภาพไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ชอบเหรออยากอยากดูเหรอ
โห
ไม่ไม่
เอ้า หมีขมิบอ่ะ ไปไง รอยสักพี่แต่ละอย่างมี story นะ
หมีขมิบ
ใช่หมีขมิบ
อ่ะคอด้านหลังพี่อ่ะคอด้านหลัง
คอด้านหลังเหรออันนี้สักธรรมดาสักที่ร้าน
ใช่
อ๋อจบเลย
ใช่เป็นบาร์โค้ดอ่ะไปเตือนสติว่า
บาร์โค้ดสแกนได้หรือเปล่า
ชีวิตเรา เฮ้ยมึงให้กูพูดก่อนดิกูไม่พูดละกูไม่พูดละ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
กูไม่พูดกูไม่พูดกูไม่พูดแล้วกูไม่กูไม่โอเคกูไม่พูด
เอาละ อ่ามันมันเราที่น้อยใจไง
อ่ะคอซ้ายคอซ้ายอ่ะพี่
คอซ้ายสักทรงองค์นารายณ์เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยไปทางนั้นได้ไงวะ
ไม่ใช่
ต้องมี
เฮ้ย
แบบแขนซ้าย
แต่แขน
เอ้ย
สักโดเรมอนเคียวหีคอปเตอร์ไม้ไผ่
เฮ้ย
อย่างเงี้ย
ตับไหนเนี่ยลีออนตรงนี้
นี่
มีตับนี้มี
มีตับนี้มี
ใช่เหรอวะ
ไม่ยอน
ไป
เออ
เก่งอะไรอย่าง
หาเลย
มึงลองเล่นให้กูดูดิมึงลองเล่นให้
นี้จังเลย
อืมจำจำไม่ได้ละ
กูดูดิ
ยอนโคตรเก่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
ดูซีรีส์มา
ก็บอกแล้ว ไม่จริงอ่ะ เดี๋ยวผ่านชีวิตมาเยอะมากเอาจริงเดี๋ยวมึงเล่าประสบการณ์ที่มึงไปกินเนื้อปลาแซลมอนแถวขั้วโลกเหนือให้ฟังเลย
คือดอนอะไปกินปลาแซลมอนจากขั้วโลกเหนือ
นี่ไง
แซลมอนมันไม่อยู่นะ
แต่จริงๆอะเขาเอาให้ไป
โอเคครับ
ให้จับฮะ โอเคจบละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงฟังน้องก่อนดิมึงฟังน้องก่อนมึงให้โอกาสน้องก่อนดีแลนเนี่ยมึงไม่รู้จักการให้โอกาสคนตรงนี้
โอเคโอเคพี่โอเค โทษขอโทษ
จบละจบ จบละแซลมอนมันตายไปละ
มึงน้องเขากำลังจินอ้าวนี่ไง เห็นไหมเรียวเห็นไหมตรงเนี้ย ดีแลนมึง แย่ว่ะ
โอเค
มึงแม่งอ่ะ เดี๋ยวลองของมึงนี่มึงลองจินตนาการมาสักหนึ่งเรื่องของมึงดิอ่ะ
ที่มีอ่ะ
นี่ไงมึงไม่สร้างสรรค์ มึงมันไม่สร้างสรรค์
สิบสามชั่วโมงแล้วนะพี่นะ
เฮ้ยสิบสามชั่วโมงมันคือตัวเลขเว้ย
ยังไม่สร้างสรรค์
มันคือตัวเลขเว้ยเอาจริง
มันไปแล่นแล้วน่ะ
ลองมาสักหนึ่งตับดิมันต้องมี story ทำไมมึงถึงใส่หมวกอันนี้
อ๋อไม่อยากทรงเหมือนคนอื่น
ฮะ
ของผมคนอื่นมันซ้ำแล้ว
แล้วในกระเป๋ามึงมีอะไรตรงนี้
กระเป๋าไม่มีเป็นของแต่งละในร้านเฉย
ใช่เปล่า มึงอาจจะพกลิปมัน แป้งบีบีอะไรอย่างงี้เปล่า
พี่ดูปากผมดิแดงว่า ดูแก้มได้ดูแก้มได้
หน้ามึงก็หวานอยู่เหมือนนะ
เอาไว้แต่ง ไอ้บางโซ่จริงคนนั้นน่ะ
แล้วลีออนทำไมต้องสีชมพูอะลีออนชอบสีชมพูเหรอ
มาเขาจับจอมอะ
ฮะ หมาจับแต่ง เหรอ
จับจอมผม
โอ้ยหมดแล้วชีวิต ยอมไปทุกเรื่องไง เอ้ยอย่าว่าแต่มึงเลย ถ้ามันกูกูก็แต่งให้ เนาะ ดีแลน
ฮะ สิทธิเท่าเทียมพี่
แต่งตัว
อันนี้คืออะไรโยนให้พี่หรือไงตรงนี้
โยนไงโยน
อ๋อพี่ตีกลับได้ปะไม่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 อยากเล่น มันไม่มีหรอกเว้ยดีแลนในสิทธิเท่าทงเท่าเทียมอะไรเนี่ย
ทำไม่ได้อะผมไม่ยอมทั้งนั้นอะ
ไอ้
มันจะมากเกินไปแล้วเข้าใจไหมพี่
ทุกทุก
ไอ้เหี้ยถูกถูกไอ้เหี้ยเรื่องจริง
ทุกทุก จริง
อย่าไปยอม
นี่ขนาดกูยังไม่มีแต่กูสัมผัสได้นะ เข้าใจหรือเปล่า
ยิ่งเราไปยอมเขายิ่งได้ใจเข้าใจปะมันก็ยิ่งแบบไปเรื่อย
กูก็ไม่ยอมหรอก ไอ้นี่พาขึ้น แม่งงอนพอแม่งงอนเสร็จไอ้เหี้ยก็ต้องง้ออีกวุ่นวาย
อะไรอะไรมันควรเท่าเทียม ที่เป็นเรานะโห
หรือไงวะ
ที่เป็นเราเขาพูดเหตุผลมารอบนึงอ่ะถ้าเกิดเราไม่หายนะเขาจะบอกโอ้ยอะไรเงี้ยวจังวะอะไรอย่างเงี้ยแหมที่ตัวเองอ่ะทำไมจะพูด
เนาะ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  ถูกน้องเชี่ย ชีวิตแม่ง แต่สุดท้ายแล้วก็แบบโอเค
จริงจริง
ยอม เลือกที่จะยอม
ใช่ใช่ ทุกทุก
แล้วฉันจะเลือกได้ไหม
ยอมก่อนได้เปรียบ
ไม่แต่บางทีเราก็ต้องคุยด้วยเหตุผล เออทำไมถึงกลับดึก
กลับไปเที่ยวทำไมไม่ล่ะปะ เออผมทรงนี้เลย
ก็ได้ก็โอเค ได้ไปเที่ยวได้แต่ถ้าเกิดเป็นเอองั้นเดี๋ยวตาหน้ากูไปบ้างอ้าวนี่ไอ้กลายไปตอบโต้อีแทนแล้ว
ตั้งแต่ แต่
แต่พอกลับดึกมั่งเธอทรงทรงประชดไอ้
เออจริง แต่
ไอ้เหี้ย
แค้นฝังหุ่นอะไรกัน
แม่งมันเป็นเออเออมันรูปแบบนี้ทุกรอบไอ้เหี้ย
จะอะไรมันจะเอาคืนมันจะอะไรขนาดนั้นนะ คือต้องให้ตายกันไปข้างอย่างนี้หรอ
นะ